สวัสดียามเช้าเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้มาพร้อมๆกันกับเสียงตบมือแห่แหนแตนแต่บ่เฮ้แห่แหนแตนแต่ได้จะได้คุณผู้ฟังเจ้าฟ้าเป่งแม่เป็นเจ้าเป็นนายเตอะนะเจ้าโอ้กับน้องบ่าวตะกี้ว่าโอ้โห ยังแขวนมาหน่อยเนาะเหมือนจีแบบหายใจโล่งอะคุณผู้ฟังเจ้าเนาะเหมือนเฮาอยู่ที่ไหนตังใดสักที่หนึ่งเนี่ยนะจ๊ะวันนี้นี่เบนหน้าไปตังนอกตังป้างโอ้หันดอยสุเทพชัดเจนขึ้นนะเจ้าเพราะว่ามีลมมีฝนปัดมาอันนี้ก็ช่วยบรรเทาเบาบางเนาะแต่ณพิกัดที่ฝนลงจัดหนักนี่กะก็แม่เป็นเจ้าเป็นนายเฮยเหมือนกันนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันกับผู้ประสบภัย วาตภัยทุกท่านเลยกันแล้วกันนะเจ้าสำหรับรายการของเราวันนี้เกิงชั่วโมงกู้วันจันทร์ถึงศุกร์กันเลยและเจ็ดโมงเกิงมาแม่กอยปะคุณผู้ฟังกันแล้วเจ้าณสถานีวิทยุใกล้บ้านกันเลยเนอะวันนี้ขอบพระคุณเจ้าผู้อำนวยการสถานีในสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเชียงใหม่ส่งสัญญาณไปยังพิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายและเกาะแม่ฮ่องสอนกว่าสี่สิบสถานีที่อยู่เป็นคู่เป็นกิมกันณบัดเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าและแถมหนึ่งช่องทางกันเลยเนี่ยก็คือช่องทางการไลฟ์ตั้งเพจของ Love OK Click เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า MHz นะเจ้ากำลังถ่ายทอดสดกันอยู่อันแหละมาแล้วพี่เชาเอื้องมาแล้วขอบคุณนักๆเลยเจ้าวันนี้มาส่งกำลังใจให้เช็คสัญญาณให้ส่วนของเอ่อการไลฟ์นะเจ้าส่วนต่างหน้าปัดวิทยุตอนนี้ในห้องข่าวชมรมนะเจ้ามาละวิทยุเจียงใหม่เมืองงามวิทยุสหกรณ์การเกษตรเจียงดาวนะเจ้าและก็ปอไปถึงแห่งหลากหลายสถานีที่ตึงได้ตักเอิ้นมาแล้วก็บ่ได้ตักเอิ้นมากันตัวเจ้าวันนี้สนับสนุนรายการหลักๆโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์โดยโครงการเจนเชื่อมใจหูเต้าตันป้องกันบอกต่อปะสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันพ้องนะเจ้ามาตั้งเก้ากันที่ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนเลยเพิ่นบอกว่าในวันนี้ ฝนจะอยู่ที่ร้อยละสามถึงร้อยละสามสิบของพื้นที่ลมแหงบ่เห็บตกนะเจ้าเป็นซัมตี้นะลมตะวันออกเฉียงใต้ความไวลม ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเจ้าส่วนวันพุธยาวจี้ไปจนถึงวันศุกร์เก้าถึงสิบเอ็ดเมษายนบอกได้กำเดียวว่าอากาศร้อนฝนฟ้าคะนองลดน้อยลงเจ้าร้อยละสิบถึงร้อยละสามของพื้นที่ ส่วนนักแล้วจะเป็นตังภาคตะวันตกและก็ตอนล่างของภาคเหนือให้เป็นส่วนใหญ่นะเจ้า เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ สิบสอง สิบสาม นี้แม่ก่อยนะฮะใกล้จะปีใหม่สังขารล่องกันแล้ว พายุฝนฟ้าคะนองหนักขึ้นนะเจ้า ร้อยละ สามสิบ ถึงร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ลมแห้งเนาะ แล้วก็จะมีบะเห็บตกเนอะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความไวลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดยามเช้าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส แล้วก็เฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ถึง เอ้ย สามสิบสามถึงสี่สิบเอ็ด องศา ก็หมอกปอให้ปอดีเหือปีเหือปังกันอยู่เนี่ยนะเจ้า อ้าว นี่คือเรื่องราวของสภาพอากาศข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนาะ ทีนี้ก่อนที่จะไปยังฝนตกฝนสินะเจ้า ลมตึ้งตั้งตึ้งตั้งเนาะ เปิ้นบอกว่าพิกัดแต่นี้เนี่ยเขย่าอย่างติดตือเนื่องแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่เจ้ายังบ่หยุดมาย่างเตื้อเนาะ พิกัดอำเภอเวียงแหง เปิ้นบอกว่าไหวต่อแหมสามทะเลินขนาด สามจุดสาม ที่อำเภอแม่แตงกันเจ้า เอ่อล่าสุดเปิ้นบอกว่ามีเก้าเตื้อละปโทธโมสังโฆก่อน สิบเอ็ดโมงนะเจ้าของเมื่อตะวันวานนี้ ตำบลแสนไห อำเภอเวียงแหง ขนาด สองจุดเจ็ด ความลึกอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตร เตื้อที่สิบที่ตอน สิบเอ็ดโมงสามสิบห้า นาที พิกัดเดิมเจ้าความลึกอยู่ที่ สิบ กิโลเมตร อันนี้เขย่าอยู่ที่ความแห้งระดับ หนึ่งจุดเก้า เนาะ เตื้อที่ สิบเอ็ด นะเจ้า เตี้ยงแหม สิบหก นาที ขนาด สามจุดสาม อันนี้คือแห้งขึ้นนะเจ้า ความลึกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรลงไป ทีนี้ข้อมูลการรับรู้ถึงแฮงสั่นสะเทือนนะเจ้า ณ พิกัดบ้านหนองกอกคำ บ้านเดียวหนึ่งจันที่ตำบลแสนไหอำเภอเวียงแหงนะเจ้า อันนี้รับรู้ถึงแฮงสั่นสะเทือนสักเล็กสักน้อย ยึงยางยึงยางคุณผู้ฟัง เออ แล้วก็ยังมีแผ่นดินไหวที่ตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ในช่วงเวลาเที่ยงเกินกันตัว อันนี้เอ่อขนาด สองจุดสี่ เลิกลงไปประมาณสักกิโลนะเจ้า ทีนี้ปะว่าในโลกโซเชียลอ่ะ มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนรู้สึกเหมือนกันว่ามันยึงยังยึงยังเนี่ยนะเจ้าณจุดที่เกิดเหตุในพื้นที่ต่ำใกล้ต่ำหิมเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน ตำบลเจ้าแลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ โอ้ ยังมาหลายทะเลินแต่ว่าเปิ้นบอกว่าเตื้อที่เก้า เตื้อที่สิบ เตื้อที่สิบเอ็ด แล้วเกิดอะไรอย่างขึ้น มันถึง สิบสอง เตื้อทัดกันจะอี้นะเจ้า เปิ้นบอกว่ามันเกิดจากการสั่นสะเทือน จากการคลายตัวแล้วก็การขยับตัวของแผ่นเปลือกโลก โอ้ย ขอจะไปเงียบเจือได้เจ้าจะอี้นะใจบดีเนอะจากกรณีกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการรายงานเหตุการณ์แผ่นดินไหวบนบกในพื้นที่อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ สิบสอง เตื้อคุณผู้ฟังตั้งเมื่อตีสี่พดจิบบ่ายสองปฐธโมสังโฆและมันมีความแหงจัดหนักอยู่ที่ขนาด สามจุดห้า เลิกลงไปเป็นแค่กิโลเมตรเดียวต่ออันเนี่ยนะเจ้า และ มีรายงานว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนฮับฮูถึงแหงสั่นสะเทือนได้ว่ามันยุงยังยุงยังได้ถึงสามเตือแต่ยังแคว้นที่บ่มีรายงานความเสียหายเกิดขึ้นนอกจากนี้ยังเกิดแผ่นดินไหวในวันเดียวกันที่อำเภอแม่แตงขนาด สองจุดสี่ และ ช่วงเวลาเที่ยงกับแหมสามสิบสองนาทีเนาะทางด้านดรกฤษดามูลปาอาจารย์ภาคธรณีวิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิ้นอธิบายว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันบ่ได้ ฮ้องว่า after shock นะเจ้าแต่ว่ามันเอ่อเกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวเตื้อใหญ่ในเมียนมาเมื่อปลายเดือนมีนาคมเนี่ยเนาะแต่ว่ามันเป็นแรงสั่นสะเทือนจากการคลายตัวแล้วก็ขยับตัวของแผ่นเปลือกโลกนะเจ้าเออก็เลยเกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวขึ้นเพิ่นบอกว่าเป็นเรื่องปกติเนาะแล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพียงแค่มันบ่ได้รุนแรงเจ้าเขาอาจจะรู้สึกกาหรือบ่รู้สึกกาก็ได้เนาะแต่ว่าบ่ควรจะสะดุ้งสะเด็นนักล้ำไปทีนี้เอาล่ะแม่เขื่อนแม่งัดกะกำนี้ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัดสมบูรณ์ชนเนาะเปิ้นก็บอกกล่าวข้อมูลกันมาแต่ว่าการกวดวัดพฤติกรรมเขื่อนของเขื่อนแม่งัดในการฮับอัตราเร่งได้จัดหนักเนาะวัดได้ในช่วงเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่นี่การตรวจสอบบ่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อตัวเขื่อนแต่อย่างใดนะเจ้าในการนี้ตั้งโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัดก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเจ้าแต่ถามว่า after shock มีที่ไหนบ่เดี๋ยวนี้นะเจ้าอ้าว มีอยู่ที่เอ่อเดี๋ยวกันเนอพิกัด เมียนมาเจ้าก็อันนั้นก็จัดหนักสนั่นปันปืนอยู่ที่หลายเป็นหลักร้อยเตื้อเลยเหมือนกันนะเจ้าก็เอ่อนักแกไม่เป็นเจ้ากันเนอะเพราะฉะนั้นแล้วก็เอ่อต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปอ่ะเนี่ยแหละเจ้าเปิ้นบอกว่า after shock เกือบเก้าสิบเตื้อในเมียนมาหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงซึ่งสำนักข่าวซินหัวเนี่ยเปิ้นก็มีรายงานอ้างข้อมูลเจ้าจากสำนักงานอุตุนิยมวิทยาและอุทกศาสตร์แห่งชาติเมียนมาเปิ้นระบุว่านับตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงนะเจ้าขนาด เจ็ดจุดเจ็ด เนาะแล้วก็จะเป็นแบบขนาด แปดจุดสอง อันนี้แล้วแต่ว่าหน่วยวัดนะเจ้าแต่ว่าความแรงนี่คือแบบตึกถล่มลงมาเลยเนี่ยนะมันมี after shock เกิดขึ้นแหมเก้าสิบเตื้อมีความรุนแรงตั้งแต่ สองจุดแปด ไปจนถึง เจ็ดจุดห้าสนั่นปั่นปื้นเลยนะเจ้าแต่ตอนนี้เนี่ยหน่วยกู้ภัยของเมียนมาแล้วก็ต่างชาติก็สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้แล้วกว่า หกร้อยห้าสิบสาม คนกู้ร่างผู้เสียชีวิตได้กว่า หกร้อยแปดสิบสอง ร่างเนี่ยคือผู้ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนกันแล้วเนี่ยเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในภัยพิบัติต่างธรรมชาติที่รุนแรงที่สุดของเมียนมาในรอบหลายสิบปีโดยความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ มันกอดหลายอันหลายอย่างที่หน่วยกู้ภัยเปิ้นก็ช่วยกันแบบนักหนาป่าป้านกันของแต่เนี่ยนะเจ้าอันนี้ไปส่งกำลังใจให้กันกับเจ้าหน้าที่กันตัวเนาะ เอ่อต่อเนื่องกันมาที่ถ้าอู้ถึงเรื่องแผ่นดินไหว วายปิกมาที่บ้านเฮากันพ้องสำหรับเอ่อ ความ สิ่งที่เกิดขึ้นของตึกสตงที่ถล่มลงมาเปิ้นบอกว่าตอนนี้เปิ้นเปิดพื้นที่โซน B โซน C สำเร็จละเดินหน้าที่จะรื้อถอนแล้วก็ซ่อหา ร่างผู้เสียหายเจ้าซึ่งตะวันนี้เจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติการรื้อถอนซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงแห่งเตื้อนึ่งนะเจ้าในช่วงเที่ยงวันตะวันวานนี้หลังจากที่ช่วงเมื่อไงก็มีฝนหยะลงมาซ้ำพ่องเนี่ยนะเจ้าเปิ้นก็เลยหยุดยั้งการปฏิบัติภารกิจกันไปทีนี้ส่วนของงานรื้อถอนตะวันเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ใจเครื่องจักรนะเจ้าในการตึงขุดเจาะเปิดพื้นที่เพิ่มเติมบริเวณโซน A แล้วก็โซน D หรือฝั่งตั้งหน้าซากอาคารเนี่ยนะเจ้าเพื่อที่จะได้ปรับพื้นที่เส้นทางเดินเครื่องจักรไปพุ่มพร้อมกันกับการรื้อถอนแล้วก็เสาะตัวหาผู้ประสบภัยกันตัวเนาะขณะเดียวกันพื้นที่โซน B แล้วก็โซน C ฝั่งอาคารจอดรถหลังจากเจ้าหน้าที่สามารถเปิดพื้นที่จนนำรถแบ็คโฮเข้าไปขุดเจาะได้สะดวกขึ้นแล้วเนี่ยจะเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยเสาะตัวหาร่างผู้ติดค้างได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ปลอดภัยต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานกันได้ตัวนะเจ้าทีนี้ทางด้านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะเจ้าเปิดเผยว่าโซน B แล้วก็โซน C นะเป็นตำแหน่งที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีคนติดอยู่ในห้างนักเลยเพราะว่าข้อมูลจากพนักงานที่ล่นหลบหนีออกไปได้ในช่วงระยะหันบอกว่าคนเป็นจำนวนนักไปเปาะไปหอมกันตัดหันนะเจ้าและก็ในการนี้ก็จะเดินหน้ารื้อถอนกันไปเนาะคุณผู้ฟังเจ้าส่งกำลังใจให้กันกับเจ้าหน้าที่ทุกท่านแล้วก็ร้องขอกันถ้าเกิดว่า สามารถเข้าไปได้แล้วในพื้นที่ที่มีคนเปาะกันอยู่นักๆขอให้ยังคงมีผู้รอดชีวิตอยู่เนี่ยนะเจ้าส่งกำลังใจกันตัวเนาะคุณผู้ฟังเจ้าเจ็ดโมงแฮมสี่สิบสี่นาทีแต่ว่านี่มักปอหายปอดีบ่ได้เจ้าว่ามีข่าวตึงหน้าจอโทรทัศน์มีข่าวตึง ในส่วนกลางของเฮานี้ปรากฏว่ามีก็กิ่งมันหยะลงมาแต่ว่าสนันปันปืนอันนี้ลงมาตึงต้นเจ้าสำหรับต้นยางนาขนาดใหญ่อายุหลายร้อยปี พายุปัดมากำหนึ่งก็คือก้นเลยคุณผู้ฟังเจ้าสภาพต้นยางนาขนาดใหญ่อายุหลายร้อยปีหน้าวัดปากเมืองตำบลขัวมุงอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่ปะทะด้วยความที่ลมมาแบบจัดเต็มมาเจ้าบริเวณป่าต้นยางหน้าวัดปากเมืองตำบลขัวมุงโชคดีคุณผู้ฟังเจ้าปัดก้นไปนะพิกัดพื้นที่บ่ได้มีบ้านเฮือนพ่อแม่พี่น้องอยู่เนาะแล้วก็บ่ก้นเข้ามาตั้งในวัดกันตัวนะเจ้าอันนี้ก็เหตุการณ์ข่าวภาพข่าวนะเจ้าเมื่อวันติดที่ผ่านมาเนาะก็ปลอดภัยกันไปเจ้ายังแควนต้นไม้ก้นเขาก็ตัดก็หานเนาะยังแควนที่บ่มีอย่างเสียหายเจ้าและก็อย่างที่บอกกล่าวเนาะสำหรับหลายพื้นที่ในอำเภอสารปีบ้านเฮือนเสียหายแบบจัดเต็มกันเลยเจ้านั่นก็คือ จากการสำรวจเนาะณพิกัดบ้านเดือ บ้านเดืองกเหนือตำบลขัวมุงจงอ่านชื่อบ้านผิดขอสุมาตัวนะเจ้าได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างทีนี้สอบถามไปยังอดีตป้าหลวงบ้านแล้วก็เจ้าของบ้านเลขที่สิบสองหมู่ที่เก้าบอกว่าโฮงครัวเจ้าอ่าตีเนี่ยของคบกำกินเนาะ ยุบลงมาตึงหลังเลยเจ้าและยังแควนเปิ้นบ่ได้อยู่ที่เตาไฟบ่ได้อยู่ที่โฮงครัวอยู่ในบ้านมาโวยไปโวยลงตึงตั้งตึงตั้งออกมาแหมกำเออเฮ้ยเจ้าค่ะเจ้าคุณเตอเอ็นเนาะและหลังจากนั้นก็ยังมีสวนกล้วยหอมของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะเจ้าถูกพายุปัดสนั่นปั่นปื้นกันไปเอาละเจ้าจะได้สำรวจความเสียหายและทางการก็จะได้ทำการช่วยเหลือกันต่อไปเนาะนอกเหนือจากนี้แล้วในบางบ้านก็จะมีลอนมุงหลังคานะเจ้าปึ้งไปกันซ้ำพ่องเนอ แต่แต่ว่าว่ากันเลยเจ้าอ่า ทีนี้มายังพิกัดที่บ้านหมู่บ้านจอซีเดอเหนือลมแห้งเจ้าเมียหลังคาที่สารปีแต่กี้นี่ลอนสักมักสี่สห้าแผ่นไปที่บ้านจอซีเดอนี่เสียงเลิงเจ้าคุณผู้ฟังเจ้าเหมือนยังบ่ได้มุงกำเตื้อบ่โทษจัดนักแบบเสียหายสามหลังก็เลยนะแต่วันนี้นายสงกรานต์สันติกุลเจ้านายองค์การบริหารส่วนตำบลแม่คงบอกว่าได้รับแจ้งจากป้าหลวงบ้านหมู่ที่สี่บ้านจอซีเดอตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่าช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเหมือนกันเจ้าได้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในนอตหลงตึงตั้งตึงตั้งฝนตกลงมาบ้านเฮือนของพ่อแม่พี่น้องหลังคาปึ้งคนว่าฟังเจ้าสามหลังเหมือนไม่ได้มุงหลังคามาก่อนโอ้ยเจ้าค่ะตึกตอนนี้คือ ได้เข้าไปสำรวจความเสียหายแล้วก็จะได้ทำการช่วยเหลือกันต่อเนื่องต่อไปละนะเจ้าซึ่งแน่นอนว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการพยากรณ์อากาศนะเจ้าว่าในช่วงนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมแฮงบะเห็บตกเป็นซัมตี้เนอะเพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่ใดขอให้ปลอดภัยนะเจ้าบ่ให้พื้นที่มาถล่มแบบจัดเต็มในลักษณะจะอีกันตัวแต่ว่านี้จุงเป็กบ้านนะเจ้าถึงขั้นอัดคลิปวิดีโอเหียนหน่อยหนึ่งแฮะและก็โพสต์ลงสตอรี่ Facebook นะเจ้าบอกว่าโหเป่งละเป่งลึงในรอบเดือนนะวันนี้แฮมก็เป่งเหมือนกันเจ้าก็เหมือนหายใจโล่งขึ้นสะดวกขึ้นเหมือนกันกับที่เจ้าเมืองสามหมอกก็เริ่มหายใจสะดวกขึ้นเหมือนกันเนี่ยเจ้าหลังจากที่เกิดฝนตกหยะลงมาเนี่ยเนาะสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งเจ้า พอกอยเชียงใหม่เชียงรายละปูนและแม่ฮ่องสอนได้รายงานสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พิกัดตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถามว่ามีก่อแต่บ่ถึงแบบสองร้อยปลายเหมือนเตือแล้วกับเป่งๆกันไปเนี่ยเนาะและมีการสรุปสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและสถานการณ์สภาพอากาศบอกว่าฟ้าเปิดฟ้าเป่งกันสะพ่องละหายใจได้ยังแควนพ่องแล้วเนี่ยนะเจ้าอ้าวเฮาก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะเจ้าในแถบจังหวัดภาคเหนือตอนบนเนี่ยเนาะก็แกนควันกันไปอ่ะเข้ามาตัง ช่องทางการไลฟ์กันหน่อยเจ้านอกเหนือจากจะมีพี่เช่าเอื้องมาแล้วเรียบร้อยเจ้ามาตังน้องแก้วตาจากฮ้านครัวลุงไกรแก๊สกันตัวบ้านต้าสลาบอกว่าทักทายพี่จงจาเนื้อเจ้าจอมตองมีพระธาตุสีจอมตองปกปักรักษาฝนตกดีดักเจ้าคือซัดลงมาบะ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 บั่นลมโอ้ยยกมือไหว้สาเจ้าก็คือลมมักสักเล็กสักน้อยเนี่ยนะเจ้านี่คือเรื่องของอ่าเปิ้นฮ้องว่าอย่างอาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องพ่อกอยเฮาเนาะทักทายจากจอมตองแหมหนึ่งท่านเจ้าจากหมู่สองบ้านหลวง ตัวตึงมาตักเอิญเฮาอยู่ตลอดเลยขอบคุณเจ้าส่วนตั้งสันซ้ายก็มาละน้องก้ามปูขอบคุณนักๆกันเลยเจ้าสนันปันปืนและในห้องข่าวชมรมนะเจ้ามาละบอกกล่าวเอาไว้ว่า ตังแม่แจมมาละเด้อนะเจ้าขอบคุณนักๆเลยเจ้า เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เนาะ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า ฮอดมาละ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ มวลชนคนแม่ริมมาละนะเจ้าแล้วก็ลุงนันเตจะบอกกล่าวถึงเอ่อล้านนาสุภาษิตมากันตัวอ่าเดี๋ยวเราจะบอกกล่าวแจ้งเอิญฮืดในช่วงท้าย พี เค Radio อำเภอพานจังหวัดเชียงรายบอกว่าสวัสดีจ้ากำลังจะบอกว่าอากาศเป็นละเป็นลึงมีหมอกควันสักเล็กสักน้อยอาเจ้า <laughs> ขอบคุณนักๆอ๋อน้องสติกเกอร์นะคะขนาดเลยเจ้ายินดีนักๆยินดีหลายๆคึกคักคึกคักเนาะก่อนที่จะไปยังข่าวยกสองช่วงสองมาสำหรับสกู๊ปพิเศษในวันนี้เมินน้อยยาวน้อยแต่ได้ความรู้ดีเจ้าสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เจ้า
วันนี้เสนอตอนหูเต้าตันกลลวงของมิจฉาชีพผ่านการส่งลิงก์ปลอม ยุคใหม่สมัยประเดียวมีคนใจอินเทอร์เน็ตนักขึ้นการฮับหูและหูตันกลลวงของมิจฉาชีพเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ยังบ่เกยบ่เกยกับวิธีการจุล่ายที่มิจฉาชีพใจโดยวิธีที่เขาใจก็คือการส่งลิงก์ปลอมที่พอและเหมือนแต่ขนาดแต่ของแต้ๆแล้วอาจจะนำไปสู่การลักข้อมูลส่วนตัวของเฮาบ่อั้นก่อเหี้ยฮือเครื่องมือของเฮาติดไวรัสและมิจฉาชีพใจลิงก์ปลอมอย่างใดมิจฉาชีพจะส่งลิงก์ปลอมมาให้เฮาคลิกผ่านทางข้อความทางโทรศัพท์ที่ฮ้องว่า เอส เอ็ม เอส อีเมล หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์บ่อั้นก็แอปพลิเคชันต่างๆอย่างเช่น ไลน์ กา Facebook กาโดยอาจจะแอบอ้างเป็นธนาคารห้านกากาว่าคนที่เฮาฮู้จักการที่เฮาคลิกลิงก์ปลอมนี้จะเหี้ยให้เฮาไปกดที่เว็บไซต์ปลอมที่มันเหมือนแต่แหมเอ้า แต่ก็มีจุดประสงค์เพื่อเฮากรอกข้อมูลสำคัญตึงรหัสผ่านหมายเลขบัตรเครดิตชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์สับปะอันปัญญาและมิจฉาชีพจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในต่างที่บดีบดีนี่อย่างลิงก์ปลอมถึงอันตราย หนึ่ง ข้อมูลส่วนตัวของเฮาถูกลักนะกะลิงก์ปลอมมักจะฮือหรือปาเฮาไปยังเว็บไซต์ที่มีลักษณะเหมือนเว็บไซต์ที่เฮาเคยใช้อย่างเช่นเว็บไซต์ธนาคารเว็บไซต์ซื้อตั๋วออนไลน์แต่เว็บไซต์นั้นเป็นเว็บไซต์ปลอมที่ตั้งอกตั้งใจจุเฮาเพื่อเฮาใส่ข้อมูลส่วนตัวลงไป สอง ติดไวรัสกะว่ามัลแวร์ ลิงก์ซ้ำลิงก์อาจจะปาเฮาไปยังเว็บไซต์ที่ฮือดาวน์โหลดไฟล์ที่มีไวรัสหรือมัลแวร์ ทีนี้ถ้าเฮาติดตั้งลงในโทรศัพท์ หรือว่าคอมพิวเตอร์แล้วล่ะนะ มันก็จะยังให้ข้อมูลของเฮาหายเลี่ยมเล็ด ถูกลักไปโดยบ่ฮู้เนื้อบ่ฮู้คิง สาม จุให้เฮาทำธุรกรรมที่บ่ปลอดภัย ซ้ำพ้องซ้ำเตื้อ มิจฉาชีพจุให้เฮาทำธุรกรรมที่บ่ปลอดภัยนั่นก็คือ โอนสตังค์ไปยังบัญชีที่มิจฉาชีพมันแปลงขึ้นมา บ่อั้นก็ซื้อครัวผ่านเว็บไซต์ที่มันบ่ปลอดภัย มันก็บ่ได้มาฆ่ามาฟันหรอกเจ้า แต่มันจะหูบเอาสตางค์เฮาไปหน้ากะ วิธีฮู้ตันและป้องกันตัวเก่าจากลิงก์ปลอมเหล่านี้ หนึ่ง อย่าคลิกลิงก์จากแหล่งที่บ่น่าเชื่อถือ กันถ้าว่าได้รับข้อความก็ว่าอีเมลจากแหล่งที่เฮาบ่ฮู้จัก บ่อั้นก็คนที่เฮาบ่เคยฮู้บ่เคยฮู้จักมาก่อนเนี่ย หลีกเลี่ยงการคลิกลิงก์ในข้อความหั้นเพราะมันจุเฮาของแต๊ สอง กวดสอบก่อนที่เฮาจะคลิกเนอร์ เมื่อปะลิงก์ในข้อความที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส อ่านหลายๆรอบหน่อย พอก่อนว่าลิงก์นั้นมันถูกมันเถื่อก็ อย่างเช่น การถ้าว่าเป็นลิงก์ของธนาคาร ลิงก์ก็ควรจะตั้งเก๊าด้วย เอช ที ที พี เอส colon slash slash มันเป็นเครื่องหมายหนึ่ง แล้วก็มีสัญลักษณ์แม่กระแจ หน่วยกระแจปกคกหน้าที่มุมผักขวาของเบราว์เซอร์ ซึ่งมันหมายความว่าเว็บไซต์นั้นปลอดภัย สาม ระมัดระวังข้อความที่ข่มขู่หรือบัดดิดบัดเดียวเร่งด่วน มิจฉาชีพมักจะส่งข้อความที่ข่มขู่หรือบอกให้เขาเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งบัดดิดบัดเดียว อย่างเช่น บัญชีของคุณถูกล็อก หรือคุณต้องกรอกข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กันทว่าปะหันข้อความจะอี ระวังไว้เลย มันคือกลลวงของมิจฉาชีพ สี่ บ่ฮื้อข้อมูลผ่านลิงก์หรือข้อความ ธนาคารก็ว่าเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ที่มีจื้อ เปิ้นจะบ่ขอให้เฮาฮื้อข้อมูลส่วนตัวไปยังสักอย่าง บ่ขอรหัสผ่าน หรือลิงก์ที่ส่งมาในข้อความเด็ดขาด ขอให้ตรวจสอบก่อนว่าอันที่มันส่งมาเนี่ยมิจฉาชีพล้วนๆ ห้า ถ้าว่าบ่แน่ใจ โทรสอบถามเอาเตอร์ กันถ้าว่าได้รับข้อความจากธนาคาร หรือคนให้บริการอื่นๆ ที่ขอข้อมูลส่วนตัว หรือขอให้กดลิงก์นี่ คลิกลิงก์นี่ ใส่ข้อความตัดนี่ เพื่อโทรไปสอบถามที่หมายเลขบริการลูกค้าของหน่วยงานหั้นๆแบบของแต๊ก่อนเลยเนอะ อย่างเช่น ธนาคารอะหยังโทรมา ก็ขอให้โทรไปหาธนาคารที่เฮาเป็นลูกค้าอยู่ บ้านก็ไปหาเลยว่าส่งจะอีมาให้อีแม่ก็จ้า อีเนอร์ หก ใจโปรแกรมป้องกันไวรัส การติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสและก็มัลแวร์ในโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์จะช่วยเพิ่มความปลอดภัย และก็ป้องกันบ่ให้เฮาถูกไวรัสหรือมัลแวร์จากลิงก์ปลอม การฮู้ตันและก็ระมัดระวังการคลิกลิงก์ปลอมสำคัญเนอะในการป้องกันตัวเก่าจากมิจฉาชีพในโลกออนไลน์ กันถ้าว่ามีความสงสัยเกี่ยวกับลิงก์ที่ได้รับก็ควรจะตรวจสอบก่อนว่าเว็บไซต์นั้นมันปลอดภัยแต่ก็น่าเชื่อก่อนนี่ และถ้าว่าบ่แน่ใจบ่แน่ใจหลีกเลี่ยงการคลิกลิงก์บ่อ่านก็กดค้างลบขว้างอย่าให้แล้วเรื่อง การระมัดระวังเหล่านี้จะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยนักขึ้นนะเจ้า ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเชียงใหม่ สมาคมสื่อจามเทวีลำพูน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่สภาองค์กรของผู้บริโภค สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ตบมือให้แหนแต่แต่กันแหมละเอาเป็นเรื่องดีเจ้าคุณผู้ฟังจงสรุปมาเพื่อได้ติดตามรับฟังกันแล้วเรียบร้อยตัวกันเนาะเอาละเจ้าเข้าสู่ในช่วงห้านาทีส่งท้ายเกาะมาถึงสักเท่าใดเนี่ยนะเจ้า <laughs> มายังขอเชิญร่วมทำบุญบูรณปฏิสังขรณ์พระวิหารวัดตาศาลาตำบลควงเป่าอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เนอะเจ้าสามารถร่วมทำบุญกันได้ที่ธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีวัดท่าศาลาเลยเนอะเจ้าชื่อบัญชีวัดท่าศาลาถ้าเกิดว่ามีไผ่มาบอกมาเอิญและเฮือโอนเข้าบัญชีที่เป็นชื่อบุคคลอันนี้บัดใจละเจ้ามิจฉาชีพเนอะอ้าวเลขที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยหนึ่ง สาม สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้านะเจ้าหนึ่ง สาม สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้าเนอะสามารถร่วมทำบุญสุนตานกันได้เนาะเจ้านอกเหนือจากนี้แล้วเจ้าสำหรับท่านใดเนาะที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพนะเจ้าสิบเจ็ดเมษายนวันหยังวันพัดหน้าวันพัดหน้าสิบเจ็ดเมษายนลูกวัฒโนไทยร่วมใจไหว้สาครูบาอาจารย์สืบสานป่าเวณีปีใหม่เมืองนะเจ้าณอาคารโดมร่มฟ้าวัฒโนไทยพายัพเนอไปร่วมหดน้ำสาเก้าดำหัวนะเจ้าครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่กันได้เลยเนาะแล้วก่อนนอกเหนือจากนี้แล้วเปิ้นมีซอตัวเนอะคนว่าฟังเจ้าอ่ามีซอจากศิษย์เก่ากันตัวเนาะทีนี้เปิ้นจัดกันอย่างใหญ่ กันกู้ปีเพราะฉะนั้นไปกันได้เลยนะเจ้าแฮมประมาณสามนาทีส่งท้ายเนาะเมื่อแต่วันวานนี้ก็มีกิจกรรมนักหนาปาป้านบอกว่าจะเป็นการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะเจ้าอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเนาะณพิกัดเออเดี๋ยวก่อนเนอะเพื่อให้ละเด็กละอ่อนเจ้าได้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมเนาะแล้วก็ได้เฮียนฮูพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเจ้าอันนี้ก็จัดกันเป็นกู้ปีกันเลยเนาะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยยังจะมีตี้มทบสามสิบเจ็ดเจ้าอันนี้ก็จะมีห่วมพิธีบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติกันตัวเป็นช่วงกวมเดือนปอดีปอดีเหมือนช่วงก่อนตีตัง แปดสิบเก้าจุดศูนย์ โดยหลวงแจงดาวเอิญมาเนาะว่าจะมีพิธีตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ วัดณพิกัดเจียงดาวมีการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนกันอันนี้ก็เป็นการสืบสานพระพุทธศาสนานะเจ้ามีการมอบสิ่งของถุงยังชีพโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเจ้าอันนี้ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานายรัฐพลนราธิศรได้ ทำกิจกรรมเนาะโครงการนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะเจ้าซึ่งมูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกันกับสภาสังคมสงเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อผู้ประสบภัยนะเจ้าส่วนในช่วงนี้โอ้รถไฟคึกคักใส่เนื้อเต็มกู้ขบวนก็ได้ฟังเจ้าในช่วงปีใหม่ ทางด้านรฟท.เปิ้นก็มีการสั่งเพิ่มขบวนรถเสริมพิเศษแหมสาวหกเที่ยวบัดถ้าว่ากลัวจะตกรถไผที่อยู่ต่างต่างจังหวัดเจ้าหูเลยว่าจะต้องจองตั๋วอย่างใดเดินทางอย่างใดกะเวลาในการมาถึงที่ สถานีกรุงเทพอภิวัตรอย่างใดเนี่ยนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็เกียมตัวม่วนงานสะเล้ากันกับปีใหม่เมืองกันตัวเนอะส่วนนอกเหนือจากนี้แล้วนะเจ้ายังจะมีห้าสิบประเทศขอเจรจากับอเมริกาหลังถูกประกาศขึ้นภาษีอ่าและจะมีอะไรอย่างแหมต่อก่อติดตามกันตอนต่อไปเพราะว่าตอนนี้เวลาจุงเสียงแล้วนะเจ้า ขอบคุณจากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ขอบคุณผู้อำนวยการสถานีโฮมลิงสัญญาณคุณผู้ฟังในการติดตามรับชมรับฟังสองช่องทางวันนี้พี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจุ้งจาโพชยาพร้อมน้องๆทีมงานร่ำลาสวัสดีเจ้า